วันนี้คุณจะไปไหนครับพูมวันนี้คุณจะไปไหนคะถ่ายแล้วนะหล่อไหมอะไปท้องอะไปไหนครับอ่าวันนี้จะพาไปท้องฟ้าจำลอง,องไ,ออไปตรงนี้ไปตรงนี้

현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알수 없는 잉잉잉. 잉잉잉. 비동사 플러스, ing. lov를 붙잡으면 새날이것 같고. 정말 그래서 힘을 꽉 내기, 속 와아이엠 just i m g 내가 만났지 i m g 너기어디품은 어디에 ฮะ 맞으면 어 나타나고 보고 싶다고 그 말을 왜 ý nghĩa là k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 ý nghĩa นี่น ok. ี okay. ่เดี๋ยป้าสอบนี่แกเล็กซี่แกเล็กซี่ที่ที่มเหไนี่แกเล็่าเลยนแกเล็กซก็กมีกที่แกเกซี่ลังเือก Milky Way ดูมาก นี่ <ules> ี่เวอุ้ยมืเนี่ยใหญ่เนี่ยเนี่ยอยู่ตรงนี้เลย่ยเนี่ยเี่ยเนี่โลกอยู่ตรงนี้เลยอโดกรวาลกำลังขยายตัวโอ้ยไกลไกลมากเ่ยเนี่ยเนี่ย Galaxy Galaxy โลกเลยอยู่แค่ตรงนี้เลย ดูโอกาสก็ดูแสดงบ่เนี่ยดูตื่นเต้นเกินป้าเลยมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวต่อไปจะเข้าห้องนั่งดูนะป้าป้าอะบบสื่อยะตะกรานน้องเห็นนะเปล่าน้องดูนีเห็นป่ะเห้ยไหมเติบขึ้น nhiều hơn cái gì luôn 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 luôn

เ็คือเ่ลยบอกว่าห้ามออกไปนอกบ้าน้องบนอกบ้านหราหัหอกลูกให่เนยหไแตกอะปูตกนเออตใจหวปูตายไหเนี่ยตายเพราะนั้นห้ามออกนอกบ้านในเวลา้องคืนนะหรือเปลาัวพี่ป๊าพาไปดูแสงหือแต่พาไม่ตายเลยเมือก่อนนะดูแสงหับไปนห ไปเนาะอะี่สวยอันนี้สวยอันนี้สวยไหมอันนี้สวยไหมอันนี้สวยไหมไปกับเลานะไแเนาะวิปป้าไปอย่างอื่นเป็นนอกจากญี่ปุ่นเนาว บอกบอกมาพรอยนะโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายเลยนี่บายบายเมฆบ๊ายบายยล้วบาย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 ไหนบายบายสิบ๊ายบายสิบ๊ายบายสิบายแล้วบายบายแล้วบายบายใครจับมือพี่เนยขันเร็เด้อพี่เนยอยากเจอพี่เนย ไปไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปกับพี่เนไปเร็ถ่ายรูปนกล้พี่เนนลเรยอาลวเอาไปจับมือพี่เนนน้านค่ะเขาพี่เนนเออาาจ้ะไปภายถ่ายาแม่ยิยิยิมให้คุณแม่ยิ ถ่ายรูปถ่ายรูปกับพี่เนนเลย้เแล้วเเป็นไงวันนี้เจอพี่เนนหลายรูปเลยวันนี้เป็นยังไงวันนี้เป็นยังไงบ้างอะที่เจอพี่เนน ไมเราจะเอามือล้าไปทั่วเลยก็เพื่อนนี่ครับนุ่นให้กระเป๋ปุมขับยานอวกาศนะครับอตอนนี้เลี้ยวอะไรอยู่ครับเลี้ยวทั้งไหนเลี้ยวทั้งไหนเลี้ยวทั้งไหนครับเลี้ยวอะไรอยู่เลี้ยวซ้าย กล้องได้จับแล้วอุ้ยโชว์เดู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 แอนนะแทนที่จะอายนะแอนสู้เลยอายไหมแอนนะแอนรักดาวโชว์อ๋อโชว์อ๋อทำหน้าดีดิยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มไม่ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยโอ้ยิ้มดังหักเลย 阿乐乐。呃、no, no, no, no.。 วปูมาอะไรนะครับยกิร์ตม่โยชุงน่อ๋อสิงโตเหรอสิงโตกัดนิ้วหนูเปล่าสิงโตกัดนิ้วป่ะานดนี้ไปดูอะไรครับงนูขาสั่นเลยนะหมเมียอุ้ยนีชามสวยไหม าเดี๋ยวไปเดี๋ยวดูโบนนะอันนี้ถ่ายรูปกับป้ากันนู่นวัดอะไรนะดังๆดังๆนี่วัดอะไรนะวัดอะไรนะวัดอะไรบอกป้าหน่อยวัดอะไรครับเยื่ยมากดู เดี๋ยวคูมาดูโบ๊ทฝั่งนี้ไปไหนขึ้นบนนี้ถูกเพจะเดินไปที่ท่าเรือพี่โบ๊ทมาแล้วบ๊ทมาแล้วโบ๊ทมาแล้วกับบ๊ทกับบ๊ทหรอกลับบ๊ท่งนู้นวัทมอะี่ท่าเลยท่าหนา ดูมากเไยนะครับอ <Harriet. S 1> ันนี้โบ๊ทอะไรครับมีเปิดเพลงแดนด้วย้องกับโบ๊ทกับป๊าป้ามองกับโบ๊ทกับป๊าป๊าถามป๊าป๊าก่อนโบ๊ทที่ไหนครับโบ๊ทอันนี้โนป๊าขับได้เหรอ

เรจะไปดูอะไรนะครับอะไรนะยักษ์อะไรนะยักษ์วัดแจ้งดูเลยนะเผ่าปลาฟังเรื่องอะไรไรนะดอา่อาการนี้อะไรนะ

xong 7 pm xong rồi con đi để đổi không được không sẽ đi được không không biết không được không được không được มมันีขอสัมภาษณ์นะครับวันนี้คุณสนุปไหมครับวันนี้ไปเที่ยวอะไรมาบ้างว่าไปใกล้ใกล้นะอะไรนะลูกว่าไปใกล้ใกล้อะไรไปใกล้ใกล้เอากล้องไปใกล้ๆหรือไปไกล้ใกล้ไปดูมาใกล้ๆกล้มเอากล้องไปใกล้ใก้อ่เร็วพูดสิอันนี้เป็นไงมาบ้างอะไรอ่ะ ปอันนี้กวนถาม N, ว่าป้าถามว่าว sure. ันนี้สนไหมครับ่มาวัดอะไรถือไวอะไรมานะครับตาเหมือนแบบนอนยังไ